ทำไมถึงทำแบบนี้ คุยแล้วมันเหมือนคนไม่มีสติ เหตุการณ์มันเริ่มหนักถึงขั้นที่ว่าเขาอะข้อมือตัวเองแล้วเลือดมันก็ไหลออกมาทำไมถึงจะต้องทำกันขนาดนี้อะไรเงี้ย ทีมงานก็แบบว่ามาขอให้พี่ฟ้าแบบออกไปคุยกับตำรวจนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ออกไปคุยพี่ฟ้าก็เริ่มคิดแล้วว่ามันถึงเลเวลที่จะต้องมีตำรวจแล้วหรออะไรเงี้ยซึ่งก็เลยบอกกับทางแอดมินแล้วก็พี่ๆทีมงานบอกกับพี่ซันว่าบอกให้แฟนคลับที่มาวันนี้กลับบ้านไปก่อนนะเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแฟนคลับที่มาก็วันนี้ก็มันก็เยอะซึ่งเราก็กลัวช่วงนี้มันมีแต่ข่าวแบบว่าคนแบบไม่ค่อยจะดีอ่ะก็เลยบอกกลับไปก่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องรอพี่ฟ้าไลฟ์เสร็จก็ออกไปคุยกับทีมงานก็บอกว่าคือมันน่ากลัวให้พี่ฟ้าคุยกับตำรวจที ซึ่งตำรวจเขาจะมีกระบวนการการไกล่เกลี่ยต่างๆอะไรเงี้ยน้องคนเนี้ยเขาจะคุยกับพี่ฟ้าเพราะเขาคุยกับพี่ซันแล้วแล้วก็เหมือนไม่ได้ผลก็จะคุยกับพี่ฟ้าให้ได้ เราก็เลย ให้เขาโทรไปตอนแรกว่าจะ FaceTime แต่แบบไม่เอาดีกว่าโทรคุยปกติก็ซึ่งก็โทรไปน้องก็รับปกติอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าหนูอยากเจอพี่ฟ้าก็เลยบอกว่ามาจากไหนมาจากต่างจังหวัดหรือเปล่า ทำไมถึงแบบแล้วทำไมตอนที่เขามาคุยมานั่งคุยกันก่อนที่พี่ฟ้าจะขึ้นไปไลฟ์ทำไมไม่ออกมาเขาก็เหมือนคนไม่มีสติคุยแล้วมันเหมือนคนไม่มีสติซึ่งมันเหตุการณ์มันเริ่มหนักถึงขั้นที่ว่าเขาอะ ข้อมือตัวเองแล้วเลือดมันก็ไหลออกมาซึ่งคนที่อยู่นอกห้องน้ำมันก็เห็นแต่เราไม่ในกระบวนการตำรวจไม่สามารถที่จะพังประตูเข้าไปได้เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ช่วงระหว่างที่เราพังเข้าไปอ่ะเขาจะทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งคนที่ตกใจที่สุดก็คือพี่ซันเพราะพี่ซันอยู่หน้าห้องน้ำแต่พี่ซันก็ต้องแบบก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเอ๊ะจะยังไงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้จังหวะที่เปิดประตูออกมาก็จะพรวดออกมาทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า มัน crazy มากทุกคนนะตอนนั้นเราไปก็เครียดคือไม่มีสมาธิในการที่จะไลฟ์แล้วแบบเอายังไงดีวะทำไมมันมีคำถามว่ามันทำไมถึงจะต้องทำกันขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งแม่บ้านก็มาทำงานใหม่ แม่บ้านก็ตกใจทุกคนตกใจตำรวจก็แบบเอ๊ะจะยังไงท้ายที่สุดก็คือจะต้องบุกเข้าไป แล้วก็พาน้องเข้าไปสถานีตำรวจอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องรอจนกว่าญาติเขาจะมารับซึ่งถ้าไม่ญาติไม่มารับก็คงจะไม่ปล่อยตัวอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ มันไม่ได้ดีใจเลยนะที่มีคนรักเราขนาดนี้หรืออยากเจอเราขนาดนี้แต่ว่ามันกลายเป็นว่าแบบโอเคความปลอดภัยในครั้งต่อๆไปซึ่งพี่ฟ้าก็จะบอกว่าในการมาเจอพี่ฟ้า และแฟนคลับทีเนี้ยมันจะทำให้เนี่ยแค่คนคนเดียวทำให้การที่เราจะได้เจอกันในครั้งต่อๆไปมันยากมากขึ้น เพราะว่าเมื่อวานบอสก็เป็นห่วงพี่ฟ้ามาก ก็แบบว่า ถามพี่ฟ้าว่าอยู่ไหนให้รีบกลับเลยก็คือไม่ได้มีการแบบว่ารวมแฟนคลับแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบเสียใจแล้วก็รู้สึกน้อยว่าโอ้แล้วครั้งต่อไปมันจะยาก แล้วก็จะได้เจอกันไม่นานกฎเกณฑ์ในการที่จะได้เข้าใกล้แฟนคลับมันจะมากขึ้นเพราะเราก็ต้องเซฟตัวเองใช่ไหมพี่ฟ้าไม่รู้ว่าเราจะเจอ อะไรอย่างงี้หรือเปล่า